ทิ้งทุกอย่างให้กันและกัน เพียงได้เคียงข้างเพียงได้ร่วมทางโอ้รักนิรันดร์ ก่อนเคยคิดว่ารักต้องอยู่ด้วยกันตลอดเติบโต จึงได้รู้ความจริง
ให้มันกันนี่
ห่างเคียงชิดใกล้ แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อฉันประโยชน์ที่ใด
ทั้งตัวเลย ฮ่า ฮ่า
หากรักทำร้ายตัวเองหากเดินแนบกายมีพลันต้องล้มลงเจ็บ ด้วยกันห่างเพียงนิดเดียว
เอาเสียงออกมา อารมณ์ออกมา
ให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา นั่งที่ว่างตรงกลางไว้คอยเพื่อให้เราได้ถึง
ไว้คอยใช้ตัวใช่ลูก
แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอย
คอย
เพื่อให้เราได้ตามหาฝัน
หา
ให้เราได้ตามหา
หา
ฝันวันเวลาที่เราห่าง
วันเวลาชัดเจนลูก
วันเวลาที่เราห่างไกล ความเข้าใจจะทำให้เราใกล้กัน
มองไป
กลับกลายเปลี่ยนเป็นพลัง โว้โว้โว้
ขากว้างหน่อยสิลูกไม่งั้นมันจะหงายท้องนะลูก
ครับ
แล้วอย่าแอนแบบแอนทิ้งนะฮะแอนแปงหลังเนี่ยได้เพื่อที่จะหาเสียงสูงเนี่ยนะฮะแต่อย่าอย่างนี้ลูกมัน support ตัวเองไม่ได้อย่างนี้จะ support ได้ฮะ
ครับ
แล้วเอนไปข้างหลัง โอเคอ่ะรู้สึกสบายขึ้นไหม
สบายขึ้นครับ
เออใช่แล้วเสียงก็ออกมาแล้วมันก็แบบจริงๆแล้ว action เนี่ยมันก็คือแค่เนี้ยมันก็คือไอ้แขนพวกเนี้ย ใช่ไหมตอนนี้เธอไปสร้างท่าอะไรก็ไม่รู้จริงๆมันคือธรรมชาติของมันคือเนี่ย นี่มันก็ท่ามันก็เยอะแยะแล้วเราก็ ทำให้มันเรียบร้อยขึ้นเท่านั้นเอง แล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันคือช่วยให้เสียงมันออกมานอกตัวแต่นี้เธอจะว้าวเธอจะเอาจะแค่ไหนจะยาวแค่ไหนเนี่ยใช้ตัวใช่เลยมันจะไม่ถ้าเป็น เนี่ยมันจะเพี้ยนลูกแล้วมันไม่เพราะเลยเอาใหม่สิอีกนิดนึงอ่ะไปต่อ
ครับ
ล่างมาต่อเอาให้รู้เรื่องกว่านี้ตะกี้ยังไม่ค่อยรู้เรื่องไป go
วันที่เวียนเปลี่ยนวันที่เลยผ่าน
ไม
รั่กของมัน
หนูไม่ได้บอกครูว่าวันที่มันเปลี่ยนมันรักเราเนี่ยยังมั่นหนูยังไม่ได้ซีเรียสกับงานตรงนี้เลย
ครับ
ฮะเดี๋ยวมาห่วงร้องเพราะลูกมาเล่าเรื่องมา
วันที่เวียนเปลี่ยน
ไม่เอา วันพูดใครพูดใครมองก่อน
วันที่เวียนเปลี่ยนวันที่เลยผ่านรักของมัน
แล้วไง
เราไม่เคยห่างเคียงคู่ชิดใกล้ทุกเวลา
โอเคแล้วไง
ยอมทิ้งความฝัน
เข้า
ยอมทิ้งทุกอย่างให้กันและกัน เพียงได้เคียงข้างเพียงได้ร่วมทางโอ้รักนิรันดร์ ก่อนเคยคิดว่ารักต้องอยู
แล้วไง
่ ด้วยกันตลอดเติบโต
เหรอ
จึงได้รู้ความจริงหากเพียงชิดใกล้ แต่
ความเพียงจะอาชีพ
หากเพียงชิดใกล้ แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่าง เพื่อฉันประโยชน์ที่ใด หากรักทำร้ายตัวเองหากเดินแนบกายมีพลันต้องล้มลงเจ็บ ด้วยกันห่างเพียงนิดเดียวให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอยเพื่อให้เราได้ตามหาฝัน วันเวลาที่เราห่างไกล ความเข้าใจจะทำให้เราใกล้กัน กลับกลายเปลี่ยนเป็นพลังโว้โว้โว้ บินไปตามทางหาดวงตะวัน
ขาอย่าแกว่งขาอย่าแกว่งแกว่งอยู่นิ่งๆลูกเวลายิ่งใช้เสียงสูงๆ
ไม่มีฉุดรั้งไม่มีดึงดัน รักยังแสนหวานรักยังไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน ให้มันโรแมนติกหน่อยสิ
รักยังแสนหวานรักยังไม่เปลี่ยน
รักยังไม่เปลี่ยน
รักยังไม่เปลี่ยน
อย่า รักยังแสนหวานรักยังไม่เปลี่ยนนี่เธอร้องเธอได้แล้วไอ้ เนี่ยให้มันมีเล่นๆหน่อยเอาแบบ อันนี้ร้องไปตามโน้ตได้เต็มเสียงได้ไปรัก
รักยังแสนหวานรักยังไม่เปลี่ยน
ไม่ต้องมาเหี่ยวกันที่ลูกอย่ารู้ว่าเราจะทำอะไร มันทำเพราะว่ามันเกิดอารมณ์โรแมนติกที่มันก็ทำนะฮะรักที่แสนหวานรักที่ไม่เปลี่ยน ไม่อย่าไปย้วยมันลงมาก่อนไปเอาใหม่สิ
รักยังแสนหวานรักยังไม่เปลี่ยน ห่างเพียงนิดเดียวให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอย แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอย
ไว้ แล้วเล่าเรื่องมา
เพื่อให้เราได้ถึงดังฝัน ร่วมกัน
โอเคมันเริ่มจะเล่าเรื่องแล้วลูกนะไปมองกระจกแล้วเล่าให้ตัวเองฟังนะหรือไปยืนข้างหน้าบ้านเล่าให้หมาแถวนั้นหรือปลาทองที่มันว่ายไปมาแล้วมันก็จะว่ายไปแล้วเขาพยายามตรงนั้น
ครับ
ให้เขาฟัง
ครับ
นะคะต้องเล่าให้อะไรให้ใครฟังลูกแล้วพอถึงบนเวทีเนี่ยลูกก็เล่าให้คนดูฟัง เนี่ยเขาถึงจะเรียกว่าที่เขาว่าถึงมีอารมณ์ที่จะสื่อสารเนี่ยเพราะเด็กๆอ่ะก็ร้อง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 เพลงแล้วไม่สื่อสารเลย นะคะอ่ะใครยังไม่ได้เล่า มา
ปักตะไคร้
อ่ะ ปักตะไคร้
ปน
ไปปักตะไคร้เธอเล่าเรื่องมันนะ พอเธอร้องเนี่ยฉันฟังไม่รู้เรื่องเลยเมื่อคืนนี้
ครับ
อ่ะคนอื่นลองดู